เลือกด้วยความหวัง ไม่ได้เลือกด้วยความแค้น พี่น้องครับ วันนี้ผมไม่ได้มายืนตรงนี้ เพื่อบอกว่าใครถูกใครผิด หรือพรรคไหนรักประชาชนมากกว่าใคร ผมมายืนตรงนี้เพื่อเล่าว่า คนธรรมดาคนหนึ่งคิดอะไรก่อนกากบาทในวันเลือกตั้งนี้ การเมืองไทยไม่ใช่สนามมวย แต่มันคือถนนยาวที่หลายพรรคช่วยกันปูด้วยวิธีที่ต่างกัน
พรรคเพื่อไทยอยู่กับประชาชนมาหลายสมัย เคยใช้นโยบาย เยียวยาชีวิตคนจริง ยามป่วย ยามจน ยามล้ม และอังเคิลคือภาพแทนของประสบการณ์ ของคนที่รู้ว่า ระบบนี้แข็งแค่ไหน และประเทศนี้เปราะบางเพียงใด ผมให้เกียรติสิ่งนั้น เพราะอดีตคือครูที่สอนให้เราไม่พลาดซ้ำ
ขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยคือพรรคที่ย้ำชัดเรื่องพื้นที่ เรื่องท้องถิ่น เรื่องเศรษฐกิจฐานราก เขาพูดเรื่องถนน เรื่องคมนาคม เรื่องโอกาสของจังหวัดเล็กๆ ที่ไม่ควรถูกลืม เขาเชื่อว่าถ้าท้องถิ่นเข้มแข็ง ประเทศจะยืนได้ บางนโยบายมีทั้งคนเห็นด้วยและตั้งคำถาม ซึ่งเป็นเรื่องปกติของประชาธิปไตย เพราะการเมืองที่โตไม่ใช่การเมืองที่ทุกคนคิดเหมือนกัน แต่คือการเมืองที่ถกเถียงได้โดยไม่แตกหัก
พี่น้องครับ ผมมองทั้งสามพรรคด้วยความรู้สึกเดียวกัน คือเขาเคยทำงาน และเขามีจุดยืน แต่คำถามที่ผมถามตัวเองคือ ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็ว ระบบซับซ้อน และประชาชนอยากมีส่วนร่วมมากกว่านี้ ใครกัน ที่ยอมให้ผม เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจ
ผมเริ่มเห็นพรรคประชาชน ยืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ง่าย พื้นที่ของการเปิดข้อมูล ของการอธิบายงบประมาณ ของการยอมรับคำวิจารณ์ โดยไม่บอกให้ประชาชน เงียบแล้วเชื่อ
เขาไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่ผิด และไม่ได้บอกว่าคนรุ่นใหม่ถูกเสมอ แต่เขาบอกว่าอำนาจต้องเล็กพอให้ประชาชนตอบต้องได้
พี่น้องครับ ผมไม่ได้เลือกพรรคประชาชน เพราะลืมบุญคุณพรรคเดิม หรือมองข้ามผลงานพรรคอื่น ผมเลือก เพราะผมรู้สึกว่าประเทศนี้ต้องการการอัปเกรดระบบ ไม่ใช่แค่การประคองให้รอด เราเคยรอดมาแล้วหลายครั้ง แต่เรายังไม่เคยเดินไปข้างหน้าอย่างเท่าเทียม
ผมอยากเห็น
การเมืองที่ประสบการณ์ของเพื่อไทย จับมือกับการกระจายอำนาจแบบภูมิใจไทย และถูกตั้งคำถามด้วยความกล้าของพรรคประชาชน แต่ในคูหาผมเลือกได้แค่หนึ่ง ผมเลือกพรรคประชาชน ไม่ใช่เพราะเขาดีกว่าใคร แต่เพราะเขาเปิดพื้นที่ให้เสียงเล็กๆ อย่างผมมีน้ำหนักขึ้นจริง ผมกา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความหวัง หวังว่าการเมืองไทยจะไม่ติดกับดักของชื่อเดิมๆ หรือวิธีคิดเดิมๆ หวังว่าประสบการณ์ ความกล้า และเสียงของประชาชน จะเดินไปพร้อมกันได้ นี่คือเหตุผลของคนธรรมดาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหกเก้า นี้ ไม่ใช่การเลือกข้าง แต่เป็นการเลือก อนาคตที่กล้าฟังทุกเสียง แม้จะเป็นเสียงที่ไม่ดังนัก
ขอบคุณครับ